ความแข็งแกร่งของประธานสหพันธ์ใหม่ ชูเฟย แท้จริงแล้วน่ากลัวแค่ไหน เขาไม่เพียงแต่เป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลก ยังไงก็ต้องขอบคุณสมาคมกระตุ้นโลก ผู้ควบคุมตัวจริง แต่พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ กลับถูกขอทานชราทำให้เหงื่อเย็นไหลไม่หยุด เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ชูเฟยเพื่อดึงตัวเทียนยี่เข้าร่วมกลุ่มฮุยเซียของเขา ถึงกับยื่นข้อเสนอค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 10,000 ล้าน แต่เทียนยี่ที่ไม่ยอมทรยศเพื่อน ปฏิเสธทันที ความยากจนไม่อาจเปลี่ยนเขาได้ อำนาจไม่อาจทำให้เขายอมจำนน คำสอนของอาจารย์เขาไม่เคยลืม ชูเฟยดูเหมือนจะคาดการเรื่องนี้ไว้แล้ว ไม่ได้รู้สึกผิดหวังมากนัก พยักหน้าเบาๆ จากนั้นรอสักครู่ รอให้ชายร่างกำยำนำแท็บเล็ตกลับมา สั่งให้เขาคืนนี้พาเขาไปส่ง เที่ยงคืนที่ท่าเรือหมายเลข6มีเรืออยู่ จะมีคนติดต่อคุณให้กลับมาโดยเร็ว ชายร่างกำยำแสดงความเคารพ ก็มองเงาร่างในวิดีโอด้วยความเลื่อมใส หน้าจอมืดลง วิดีโอปิดตัว ชายร่างกำยำบิดกำปั้น2-3 ครั้ง เจิ้งหมิงก้มหน้าหัวเราะเยาะเด็กหนุ่ม ไม่รู้ว่าคุณพลาดอะไรไป ความแข็งแกร่งของประธานคุณจินตนาการไม่ถึง ฮ่าฮ่าในเมื่อคุณกำลังจะตาย ฉันจะบอกความลับให้คุณรู้ ประธานคือปรมาจารย์เหวินหยานเทียนยี่ตื่นตระหนกจนตาเบิกกว้าง คำว่าปรมาจารย์สองคำนี้ เป็นตัวแทนของจุดสูงสุดแห่งพลังส่วนบุคคลในโลก เมื่อก่อน เขาเคยสัมผัสความน่ากลัวของระดับเซียนเทียนใต้การฝึกของอาจารย์ นั่นคือความแข็งแกร่งที่ไร้เหตุผล ปรมาจารย์ที่สูงกว่านั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน คืนนั้นดวงจันทร์สว่างดาวระยิบระยับ ในลานบ้านเฉินฟานและจางซานหังดื่มเหล้าพูดคุยเรื่องเต๋า หรืออาจจะเป็นการคลายข้อสงสัยให้จางซานหัง เมียวอี้ยืนเงียบข้างๆขณะฝังเข็ม นี่คือเหล้าส่งท้ายให้กับนักพรตจางด้วย ในเวลาเพียง2 วัน ผมของจางซานหังขาวโพลนทั้งหมด ร่างกายก็ดูแก่ชราลงมาก ใกล้ถึงวาระสุดท้ายแล้ว เขาเองก็ใกล้ถึงจุดแตกหักอยู่แล้ว แต่ยังดึงดันมาพบเฉินฟาน เพื่อการสนทนาครั้งสุดท้ายนี้ มักจะติดอยู่ที่โทษจากสวรรค์นี้เสมอ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันวีรบุรุษมากมาย ไม่รู้ว่าในโลกนี้มีปรมาจารย์จริงหรือไม่ จางซานหังยกถ้วยเหล้าขึ้น ดื่มรวดเดียวหมดถามด้วยความเหงาหงอย ตอนเขาอายุ 40 ปีขึ้นสู่ยอดเขาอู่ตังเข้าสู่ระดับเซียนเทียน แล้วลงจากเขา ขยันกำจัดผู้แข็งแกร่งที่ก่อความวุ่นวายในโลก ต่อสู้ใหญ่ 18 ครั้งติดต่อกัน สังหาร3เซียนเทียนจวินไร้พ่าย ปีนั้นช่างรุ่งโรจน์เพียงใด แต่ไม่นึกว่า 60 ปีผ่านไปในพริบตา เขาหมดเวลาไปจนตายก็ยังเข้าไม่ถึงประตูนั้น อดสงสัยไม่ได้ว่ามันมีอยู่จริงหรือ เฉินฟานยิ้มเล็กน้อย รับโถเหล้าจากมือเมียวอี รินเหล้าให้ตัวเอง คุณลองยกถ้วยนี้ดูสิ จางซานหังรู้สึกสงสัย แต่ก็ยังยื่นมือไปหยิบถ้วยเหล้าพอสัมผัส กลับคว้าได้แต่ความว่างเปล่า มือทะลุผ่านถ้วยไปแตะโต๊ะหิน จางซานหังตะลึง มองถ้วยเหล้าอย่างโง่งม ในฐานะยอดฝีมือระดับเซียนเทียนสูงสุด เขาตระหนักถึงปัญหาทันที ถ้วยเหล้าอยู่บนโต๊ะ ตาเห็นถ้วยได้ เหล้าข้างในกระเพื่อมเป็นระลอกเมื่อลมพัด แต่เขาสัมผัสไม่ได้ มหัศจรรย์มากเฉินฟานยิ้มเล็กน้อย หยิบถ้วยขึ้นอย่างง่ายดาย ดื่มหมดแล้ววางกลับลงบนโต๊ะ แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา ถ้วยมีอยู่จริง จางซานหังตกตะลึง ลองสัมผัสอีก2 ครั้ง แต่ก็ยังสัมผัสไม่ได้ เฉินฟานไม่ ดื่มเหล้าต่อไปตามลำพัง ยิ้มตอบคำถามเมื่อครู่ ในโลกนี้ย่อมมีปรมาจารย์อยู่ ระดับนี้ลึกลับก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้าถึงได้ ลองเฉิงน่าจะมีหนึ่งคน ลูกชายคนทรยศของฉันที่ก่อกบฏเมื่อปีก่อน ขโมยกินยามากมาย น่าจะเข้าถึงแล้ว ทางตะวันตกก็มีสองคนที่เข้าถึงผ่านศาสนา และยังมีบางตัวที่ไม่นับเป็นคน ที่ใช้กลโกงก้าวเข้าสู่ประตูนั้น นับคร่าวๆก็ไม่น้อยแล้ว มีมากขนาดนี้เชียวหรือ ทำไมฉันเดินทางทั่วโลกมาหลายปี ไม่เคยเจอสักคน จางซานหังถามด้วยความประหลาดใจ อย่าเพิ่งรีบร้อนฟังฉันก่อน เฉินฟานโบกมือให้จางนักพรต วันนี้ฉันจะเล่าให้คุณฟัง พวกคุณพูดว่าการกระตุ้นแบ่งออกเป็น4ส่วน ลำตัวชื่อ60 เซียนเทียนมักเป็นขั้นเหล่านี้ แต่ในสายตาฉัน มันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าฉันบอกขั้น3แรกคือ1ระดับ คือการเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง สร้างหลักฐานช่วงเริ่มต้น ยิ่งสะสมหลักฐานลึกในช่วงนี้ หนทางข้างหน้ายิ่งราบรื่น คนส่วนใหญ่ในโลกที่ติดอยู่ที่60 เพราะไม่ได้บำรุงร่างกายให้ดี ขาดพลังเซียนเทียน ระดับที่2ของการเต้นคือการมีสติปัญญาแต่กำเนิด ในขั้นนี้คุณน่าจะสัมผัสได้บ้างแล้ว ในการต่อสู้ไม่เพียงร่างกายแข็งแกร่งมาก แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมได้เล็กน้อย เช่นกระโดดได้ 10-20 เมตร เพราะแรงโน้มถ่วงมีผลต่อคุณน้อยลง ความเร็วก็เพิ่มขึ้นมาก เพราะแรงต้านลมมีผลน้อยลง แม้แต่ร่างกายยังดูดซับพลังเซียนเทียนที่ล่องลอยในฟ้าดินทำให้แข็งแกร่งขึ้น กระสุนขนาดเล็กเจาะร่างกายคุณไม่ได้ ขั้นที่3ปรมาจารย์พูดถึงตรงนี้ เฉินฟานจงใจหยุดพูดแล้วดื่มเหล้า จางซานหังและเมี่ยวอี้ถูกปลุกความอยากรู้ ตาไม่กล้ากระพริบ เฉินฟานยิ้มแล้วพูดต่อถึงขั้นที่3ความแตกต่างใหญ่สุดระหว่างปรมาจารย์กับเซียนเทียน คือสามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของมิติได้ เช่นถ้วยนี้มันอยู่ที่นี่และไม่อยู่ที่นี่ คุณเห็นได้เพราะตำแหน่งมันไม่เปลี่ยน ฉันสัมผัสไม่ได้เพราะมันไม่อยู่ในมิตินี้ มิติจางซานหังนิ่งเงียบ เขาไม่นึกว่าปรมาจารย์จะส่งผลต่อมิติได้แล้ว ความสามารถนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าเซียนเทียนเกือบไร้เทียมทานในโลก ก็ยังแค่เกือบเพราะคนเยอะยังสู้ได้ และในระดับหนึ่งถ้ายังมีชีวิต ถ้าถูกอาวุธหนักล้อมไว้มาก ก็ยังตายได้ แต่ปรมาจารย์ที่สูงกว่านั้นไร้เทียมทานจริงๆ ถ้ามิติใช้กับตัวเองได้ ศัตรูจะไม่มีวันโจมตีถูก เซียนเทียนนี้ยืนหยัดในจุดที่ไม่มีใครล้มได้ นี่คือปรมาจารย์หรือ เขาพึมพำถอนใจ ตอนนี้เขาถึงเข้าใจ การต่อสู้กับปรมาจารย์เขาไม่มีโอกาสชนะเลย แม้แต่จะยื้อยุดก็ทำไม่ได้ มีแต่ปรมาจารย์เท่านั้นที่รับมือปรมาจารย์ได้ ไม่เช่นนั้นแค่สัมผัสศัตรูก็ยังทำไม่ได้แล้วจะสู้ได้ยังไง พูดแล้วเขามองด้วยแววตาเป็นประกายถามด้วยความตื่นเต้น ท่านอยู่ในระดับไหน จางซานหังรู้สึกว่า เฉินฟานไม่น่าจะเป็นแค่ปรมาจารย์ อาจจะอยู่เหนือปรมาจารย์ด้วยซ้ำ เหนือปรมาจารย์จะเป็นเช่นไร เฉินฟานสีหน้าเรียบเฉย อู่หยวนยังไม่ถึง ถ้าวันหนึ่งคุณหลุดพ้นหมอกคุณจะเข้าใจเองแม้จะพูดมากกว่านี้คุณก็ยังไม่เข้าใจ ติ๊งติ๊งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำลายบรรยากาศนี้เฉินฟานหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋ากดรับสายปลายสายคือหยุดวินยี่ที่หายไปนานพ่อของหยูเสี่ยวซวงตั้งแต่นานมาแล้วเขาถูกส่งไปทำภารกิจบางอย่างคุณเฉินเรื่องสำเร็จแล้วผมกลับมาแล้วแต่ที่บ้านเรามีเด็กสาวคนหนึ่งมาเขาขอให้ผมพาเขาไปพบคุณชื่อเทียนอยู่รถเก๋งสีดำธรรมดาคันหนึ่งวิ่งผ่านทุ่งดอกไม้ยามค่ำคืนหยุดวินยี่มองสาวน้อยที่ขดตัวอยู่ฝั่งผู้โดยสารรู้สึกสงสัยเล็กน้อยสาวคนนี้โหดจริงๆซ่อนตัวอยู่ใต้ตึกบ้านเขาหลายวันหิวก็กินขนมปังกระหายก็ดื่มน้ำประปาซ่อนอยู่นานขนาดนั้นไม่มีใครเจอเห็นเธอเหนื่อยจนแทบลืมตาไม่ไหวแต่ยังระแวกรอบนอกหยุดวินยี่ไอแห้งๆคุณปรับเก้าอี้ลงนอนได้นะเราจะถึงเร็วๆนี้วางใจเทียนอยู่สายหัวเงียบๆมือกำปากกาเปื้อนเลือดแน่นพูดเบาๆว่าลุงระวังหน่อยแถวนี้มีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งมากๆหยุดวินยี่ได้ยินก็ไม่ถามต่อเพิ่มความเร็วรถเงียบๆถ้าเป็นสมัยก่อนตอนยังเป็นพ่อค้าเขาคงไม่เชื่อเรื่องผู้เชี่ยวชาญอะไรนี่อาจจะสงสัยว่าเด็กสาวคนนี้สติไม่ดีแต่คิดถึงสิ่งที่เห็นจากการออกไปครั้งนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงผู้เชี่ยวชาญต่อให้มีอัลตร้าแมนโผล่มาเขาก็ไม่แปลกใจช็อกมามากแล้วเส้นประสาทใหญ่ขึ้นแต่คุณอย่าเพิ่งกังวลมากเกินไปคุณเฉินส่งคนมารับเราแล้วยิ่งเข้าใกล้ทุ่งดอกไม้สีหน้าเทียนอยู่ยิ่งตึงเครียดหยุดวินยี่อดชวนคุยอีกครั้งไม่ได้เด็กสาวคนนี้ก็อายุพอๆกับลูกสาวเขาเทียนอยู่บอกลุงคุณไม่เข้าใจหรอกคนของเรแข็งแกร่งสุดๆอย่างน้อย2คนระดับ60เข้าไปแล้วถ้าคุณเฉินไม่มารับเราเองเขารู้สึกถึงความกังวลแวบหนึ่งไม่เข้าใจว่าตอนโทรศัพท์เขาพูดชัดเจนแล้วศัตรูมีผู้เชี่ยวชาญระดับ60หลายคนทำไมคุณเฉินยังไม่มาเองเขามีข้อมูลสำคัญติดตัวและยังต้องไปช่วยพี่ใหญ่ด้วยตอนนี้เขารู้สึกไม่พอใจเฉินฟานเล็กน้อยรู้สึกว่าการตัดสินใจของพี่ชายและตัวเองผิดสองยอดฝีมือระดับ60จินไม่ได้รับความสำคัญใช่แล้วช่วงนี้ตาย 2-3 วันนี้เขาบังเอิญเข้าสู่ระดับ60จินสองยอดฝีมือระดับนี้มาพึ่งพาเฉินฟานปกติเขาควรให้ความสำคัญสูงสุดไม่ใช่หรือต่อให้เขาเป็นเซียนเทียนลูกน้องระดับ60จินก็น่าจะไม่เยอะรู้แบบนี้ไปเมืองอื่นดีกว่าเขตทหารที่ไหนก็ไม่น่าจะเฉยเมยแบบนี้ขณะที่เขาคิดเพ้อเจ้อกลางถนนมีชายร่างกำยำโผล่ขึ้นมาเจิ้งหมิงยกหินครึ่งตัวคนคว้างมาที่รถอย่างแรงระวังหยุดวินยี่ตอบสนองไวมากหักพวงมาลัยสุดแรงรถพุ่งเข้าไปในทุ่งดอกไม้ชนเข้ากับต้นหลิวจึงหลบก้อนหินได้แบบบุดหวิดเขาเช็ดหน้าผากเหงื่อเย็นไหลเต็มตัวถ้าตอนนี้โดนทับไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บรถดับและบิดเบี้ยวเล็กน้อยทั้งสองลงจากรถปังเทียนอยู่เตะประตูรถออกมองชายร่างกำยำด้วยสีหน้าจริงจังระดับ60สูงสุดแข็งแกร่งกว่าตัวเองมากไม่ใช่แค่นั้น รอบๆมีเงาคน4คนปรากฏล้อมพวกเขาไว้อย่างคลุมเครือเห็นได้ชัดว่าการขว้างหินเมื่อครู่เพื่อบังคับให้พวกเขาหยุด55ในที่สุดก็จับหนูตัวเล็กได้ใกล้เข้ามา5คนจึงชัดเจนทั้งหมดเป็นคนเอเชียตะวันออกใบหน้าและตัวเต็มไปด้วยรอยสักน่ากลัว5คนเทียนอยู่รู้สึกสิ้นหวังเดิมเขาคิดว่ามากสุด2คนไม่นึกว่าจะมีถึง5คนศัตรูเพิ่มกำลังมาน่ากลัวเกินไปเขาตัวเย็นเฉียบอดเดาไม่ได้ว่าศัตรูมีกี่คนผู้เชี่ยวชาญระดับ60จินเทียนอยู่กำปากกาแน่นพูดกับลุงขอโทษที่ทำให้คุณเดือดร้อนรู้แบบนี้ฉันไม่น่ามาหาคุณฉันจะพยายามยื้อพวกเขาไว้เดี๋ยวคุณรีบหนีไปหยุดวินยี่ยกโทรศัพท์พูดเบาๆว่าไม่เป็นไรอย่าทำอะไรบุ่มบามคนมารับกำลังมาแล้วแค่2ประโยคนี้วงล้อมก็ก่อตัวขึ้นชายร่างกำยำบิดมือจนดังกรอบแกรบให้พี่น้องเรามาเสียเวลาที่นี่นานขนาดนี้ในที่สุดก็เจอคุณคุณจะยอมจำนนเองหรือให้เราถอนแขนขาคุณออกแล้วพาไปยงหยวนน้ำเสียงไม่ดีเขาคือผู้รับผิดชอบแผนนี้ของสหพันธ์ตอนนี้ประธานส่งข่าวล่าสุดมาแล้วเทียนยี่ปฏิเสธเป็นสายลับคืนนี้จะถูกประหารเทียนอันเจอเฉินฟานแล้วคนรอบตัวก็ไร้ประโยชน์แผนครั้งนี้ล้มเหลวสิ้นเชิงไม่ยากจินตนาการว่ากลับยุโรปเขาต้องเจอบทลงโทษหนักแน่พี่ใหญ่ของฉันล่ะพาเขาออกมาฉันจะไปกับคุณเทียนหยูถามด้วยร่างสั่นยงหยวนสวมถุงมือหนามแหลมเทียนยี่ปฏิเสธแล้วตอนนี้เราคงถูกเฉินตะโกนเรียกแล้วมั้งอย่ารีบคุณจะได้ไปอยู่กับเขาเร็วๆนี้เทียนหยูรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าตาแดงก่ำทันทีพี่ใหญ่ตายแล้วชั่วขณะรู้สึกสิ้นหวังขณะที่เทียนอยู่ใจสั่นชายร่างกำยำหยงหยวนในด้านพลังบทขยี้เขาอย่างสมบูรณ์ชี้ครั้งเดียวเทียนอยู่ก็ลอยกระเด็นยังไม่ทันถึงพื้นอีก4คนก็โจมตีพร้อมกันอย่างเข้าขาทันใดนั้นเทียนอยู่ตกอยู่ในอันตรายในหายนะนี้น้ำตาสองสายไหลลงใบหน้าเสียใจสุดขีดที่ออกจากเขาไปกับพี่ชายอยู่ที่เมืองลั่วเฉิงเงียบๆไม่ดีกว่าหรือนี่ไม่เหมือนการเดินทางในยุทธภพที่เขาคิดยังไม่ทันเริ่มก็จะจบแล้วเสียงดาบดังแหว่งขัดจังหวะความทรงจำของเทียนหยูลืมตาดูอีกครั้งนักพรตชราผู้สง่างามยืนอยู่ข้างหน้าเขาการผลิตตอนต่อไปต้องใช้เวลาถ้าคุณหยานจู่รอไม่ไหวคลิกที่มุมซ้ายล่างของ7แมวนิยายฟรีค้นหาคุณปู่ระดับสูงดูตอนต่อไปสุดตื่นเต้นก่อนใครเปิดสงครามแล้วเปิดสงครามแล้วในขณะที่เตียนหยูเกือบจะถูกทหารรับจ้างลอบสังหารอย่างสมบูรณ์เฉินฝานถือดาบคมปรากฏตัวขึ้นในที่สุดเขาดูเหมือนเป็นเพียงชายชราที่ผอมแห้งอ่อนแอแต่ดาบเล่มหนึ่งในมือกลับเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่มองไม่เห็นภาพลวงตาพร้อมกันนั้นก็ขับไล่ผู้ที่ล้อมโจมตีได้และมองไปที่เตียนหยูด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความรังเกียจเตียนอันสอนพวกเจ้าอย่างไรทำไมถึงได้อ้วนกันหมดแบบนี้เฉินฝานมาถึงนานแล้วแต่เพราะอยากเห็นว่าลูกศิษย์คนเล็กของเตียนอันเป็นอย่างไรบ้างจึงไม่ปรากฏตัวท้ายที่สุดเด็กสาวคนนี้ก็ถือเป็นคนที่เตียนอันฝากฝังไว้ให้ตนก่อนตายฝากฝังไว้กับตนเองพอดูแล้วรู้สึกขยะแขยงสุดๆมีระดับพลังถึง60ชั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาในสนามรบหรือประสบการณ์ต่อสู้ล้วนแต่ดูเด็กมากเผชิญหน้ากับศัตรูระดับเดียวกันเพียงไม่กี่คนกลับกล้าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สีหน้าของเฉินฝานดูไม่ดี คนอื่นๆก็จ้องมองทั้งสองด้วยสายตาระวังตัว รวมตัวกันอยู่ด้านหลังเขา ผู้ที่ฝึกฝนถึงระดับ 60 ชั้นล้วนเป็นคนฉลาด อย่างน้อยก็เข้าใจหลักการข้อหนึ่ง ศัตรูที่ทำให้ประธานลึกลับหวาดกลัว ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะรับมือได้ พวกเขามองหน้ากัน ในพริบตาก็ตัดสินใจได้ แยกย้ายกันหนี รงหยวนตะโกนดังลั่น ทั้งตัวพุ่งไปข้างหลังราวกับรถถังหนัก คนอื่นๆก็เช่นกัน วิ่งสุดชีวิตไปในทิศทางต่างๆ เกลียดที่พ่อแม่ให้ขามาน้อยเกินไปสองข้าง อาจารย์อย่าปล่อยให้พวกเขาหนีไป ศิษย์พี่ใหญ่ยังอยู่ในมือพวกเขา เตียนหยูเห็นดังนั้นรีบตะโกนดังลั่นให้ข้ากลับมา เฉินฝานร้องเบาๆ ดวงตาปรากฏแสงลึกลับ จากนั้นสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงก็เกิดขึ้น รงหยวนและคนอื่นๆที่วิ่งไปไกล100 เมตรแล้ว กลับหยุดฝีเท้าลงอย่างกระทันหัน ร่างกายหันกลับมาพุ่งตรงมาหาเฉินฝาน เชื่อฟังอย่างมาก ราวกับถูกร่างกายถูกยึดการควบคุมไป ที่น่ากลัวกว่านั้นคือจิตสำนึกของพวกเขายังคงชัดเจน แต่กลับควบคุมร่างกายไม่ได้ ตกใจจนร้องตะโกนออกมา วิญญาณด่าทอว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าควบคุมขาไม่ได้แล้ว ขณะที่พูดอยู่นั้น ทั้ง5คนกลับมาถึงหน้าเฉินฝานอย่างว่านอนสอนง่าย คำพูดเดียวสามารถยึดการควบคุมร่างกายผู้อื่นได้ ฉากนี้ไม่ต้องพูดถึงศัตรู เตียนหยูและจางซานหังยังตะลึงจนอ้าปากค้าง วิธีการแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน เฉินฝานมองทั้ง5คนตรงหน้าอย่างเย็นชา ถามอย่างไม่ใส่ใจว่าใครเป็นหัวหน้า ร่างของรงหยวนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวโดยไม่มีเสียง ฟงซุ่นก้มหัวลงต่อหน้าเขา ราวกับสัตว์เลี้ยงที่ถูกฝึกให้เชื่อง เป็นสมาพันธ์ส่งข้ามา เป้าหมายคือควบคุมเตียนหยูและเตียนยี่ให้เข้าใกล้ รอถึงเวลาที่จำเป็นให้พวกเขาหันกลับมาทำร้าย เตียนยี่ถูกเราจับไปแล้ว เรามีคนเฝ้าดูเขาอยู่ หากเจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะบอกตำแหน่งให้เจ้า เฉินฝานไม่สนใจคำขอของเขาเลย โบกมืออย่างไม่แยแส จากนั้นร่างกายของทั้งสี่คนบางส่วนหายไปทันที เริ่มจากแขนขา ตามด้วยลำตัว พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนอันน่าสังเวชของพวกเขา อีกสี่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ หายไปอย่างไร้ร่องรอยอย่างเงียบงัน ราวกับถูกลบด้วยยางลบกระดานดำ ดีแล้ว ขึ้นรถนำทางมา รถหันหัวกลับไปยังในอาคาร เตียนยี่ ถูกซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินใกล้ท่าเรือ รงหยวนกลัวจนเสียขวัญจากชะตากรรมของเพื่อน ไม่กล้าปิดบังอะไรเลย หยุดวินยี่ขับรถ ในรถนอกจากเสียงชี้ทางเป็นครั้งคราวของรงหยวน เงียบสงัดอย่างมาก เตียนหยูแกล้งทำเป็นสงบลมหายใจ แต่จริงๆแล้วแอบลืมตาขึ้นเล็กน้อยเพื่อสังเกต เฉินฝานยิ่งดูยิ่งตกใจในใจ หรือว่าท่านเฉินเป็นปรมาจารย์สูงสุด ไม่นานทุกคนมาถึงบ้านพักที่ดูธรรมดาแห่งหนึ่ง เพิ่งมาถึงที่นี่ เฉินฝานสัมผัสได้ครู่หนึ่ง โบกมือไปด้านหลังอย่างไม่ใส่ใจว่าไม่ต้อง ยังไม่ทันให้รงหยวนตะโกน ร่างของเขาหายไปอย่างเงียบงัน เมื่อพบสถานที่แล้วไกด์คนนี้ก็ไร้ประโยชน์ ประตูใหญ่ถูกเปิดออกอย่างเงียบๆ เดินไปโดยไม่มีอะไรขวางกั้น ไม่นานก็มาถึงหน้าประตูห้องใต้ดิน ผู้ที่มีระดับ 60 ชั้นมีมากกว่า 10 คน บวกกับ 5 คนก่อนหน้านี้ เพียงพอที่จะเทียบได้กับจำนวนยอดฝีมือของกองทัพชั้นนำ น่าเสียดายที่พวกเขามาเจอเฉินฝานลงมือเอง กำลังจะเกิดหายนะอันไร้ขีดจำกัด เดินเข้าไปในห้องใต้ดิน ศัตรูทุกคนที่ปรากฏตัวล้วนมีจุดจบเดียวกันคือหายไป มีชีวิตไม่เห็นคนตายไม่เห็นศพแววตาของจางซานหังยิ่งเจิดจรัสขึ้นเรื่อยๆเขารู้สึกว่าได้ดูหลายครั้งขนาดนี้เริ่มสัมผัสถึงขอบเขตของปรมาจารย์ได้รางๆตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วนี่คือของขวัญที่เฉินเซียนมอบให้ตนทำให้ศัตรูหายไปต้องเป็นการควบคุมมิติของปรมาจารย์ตรงกับสิ่งที่เฉินเซียนเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นี่คือการแสดงให้ตนดูอย่างจงใจเป็นการแสดงที่ชัดเจนและมีชีวิตชีวากว่าถ้วยเหล้าจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตนเองแล้วหากสำเร็จอย่างน้อยก็ยืดอายุได้10 ปีหากล้มเหลวคืนนี้คงเป็นหน้าสุดท้ายของตนศิษย์พี่ใหญ่เตียนอยู่ร้องอุทานด้วยความตกใจรีบวิ่งไปที่มุมห้องใต้ดินน้ำตาคลอเบ้าไหลลงมาที่นั่นมีร่างหนึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลดูดีๆไม่ใช่เตียนยี่หรือเพียงแต่บาดแผลบนร่างกายมากเกินไปถูกตีจนแทบมองไม่เห็นรูปร่างมนุษย์เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเตียนยี่ค่อยๆลืมตาขึ้นเล็กน้อยศิษย์น้องเจ้ามาแล้วพูดจบก็ไม่ตอบอะไรหัวเอียงแล้วสลบไปบาดแผลของเขาหนักเกินไปสามารถยืนหยัดถึงตอนนี้ได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจตจำนงตอนนี้วางใจแล้วก็ทนต่อไปไม่ไหวคนยังไม่ตายพากลับไปรักษาเฉินฝานพูดจบแล้วเดินออกไปออกจากห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอีกด้านหนึ่งท่ามกลางขุนเขาของออสเตรเลียคฤหาสน์ขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่รอบๆมีทหารติดอาวุธคู่หนึ่งลาดตระเวนจากก้าวย่างที่เป็นระเบียบและสายตาที่ระวังตัวสามารถเห็นได้ว่าเป็นหน่วยชั้นยอดที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีที่นี่คือคำสั่งมากมายที่ออกจากคฤหาสน์แห่งนี้ควบคุมกองกำลังนับไม่ถ้วนทั่วโลกจากระยะไกลขณะนี้ในห้องมืดแห่งหนึ่งของคฤหาสน์ร่างเงา10 คนกำลังดูวิดีโอถ่ายทอดสดตัวเอกในวิดีโอคือเฉินฝานเลนล็อกเป้าไปที่เขาอย่างแน่นหนาบันทึกการควบคุมรงหยวนและคนอื่นๆด้วยคำพูดเดียวการลบคนออกไปด้วยสายตาวิธีการต่างๆถ่ายไว้ชัดเจนวิดีโอจบลงแต่ในห้องมืดยังคงเงียบสนิททุกคนตกตะลึงกับวิธีการอันน่าอัศจรรย์ที่เขาแสดงแม้คนที่อยู่ในที่นี้จะเป็นผู้บริหารระดับสูงของสมาพันธ์ที่เห็นอะไรมามากเมื่อเผชิญหน้ากับวิธีโจมตีที่เหลือเชื่อนี้ยังรู้สึกหนาวในใจอีกสักพักถึงได้ยินเสียงพูดคุยกันพระเจ้านี่คือซาตานหรือข้าแนะนำให้ใช้อาวุธระยะไกลโจมตีเขาโดยตรงยิ่งมีพลังมากยิ่งดีข้าไม่เชื่อว่าเขาจะต้านขีปนาวุธข้ามทวีปได้เจ้าบ้าไปแล้วหรือใช้ขีปนาวุธข้ามทวีปโจมตีแผ่นดินใหญ่ของเซี่ยกัวอยากจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่3หรือทุกคนไม่ต้องกลัวนักรบซามูไรของซากุระกัวเราไม่กลัวความท้าทายใดๆตรงที่นั่งด้านซ้ายของชายชราใช้ไม้เท้าตีพื้น2 ครั้งหนักๆคนอื่นๆเงียบลงทันทีชายผู้นี้คือผู้อาวุโสใหญ่ของสมาพันธ์ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุดของขอบเขตเซียนเทียนในสมาพันธ์อยู่ใต้คนเดียวเหนือหมื่นคนผู้อาวุโสใหญ่หันไปมองชายหนุ่มที่ยืนเฝ้าไม่เพียงแต่ไม่ช้าเลยประธานเจ้าสัมผัสกับเขาเยอะที่สุดเมื่อปีก่อนรู้หรือไม่ว่าเฉินฝานอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์แล้วหรือยังชูเฟยส่ายหัวภายใต้ใบหน้าอ่อนเยาว์คือวิญญาณที่แก่ชราไม่รู้เมื่อก่อนข้าก็ไม่เคยเห็นเขาลงมือแต่เขาน่ากลัวมากมีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะเป็นเมื่อนึกถึงศัตรูคือพ่อทูลหัวชูเฟิร์ดเยิดไม่ได้ที่จะตัวสั่นไปทั้งตัวตั้งแต่ betray เมื่อปีก่อนเฉินฝานคือฝันร้ายของเขาไม่รู้กี่ครั้งที่ตื่นจากฝันร้าย ฝันว่าพ่อทูลหัวมาฆ่าตนตอนนี้ฝันกลายเป็นจริงผู้อาวุโสใหญ่ก็เห็นสีหน้าประธานไม่ค่อยดีนักหัวเราะเบาๆฮ่าฮ่าประธานเจ้าตึงเครียดเกินไปวางใจให้สบายความน่ากลัวของคนผู้นี้เรารู้มาตั้งแต่เมื่อก่อนไม่ใช่ว่าเรายังเลือก betray เขาอยู่ดีหรือในอดีตทุกคนกล้าลงมือทำตอนนี้เขากลับมาแล้วจะเป็นไรไปด้วยกำลังทหารที่เราควบคุมอยู่ตอนนี้เขากล้าจะมาออสเตรเลียจริงหรือถูกต้องผู้อาวุโสใหญ่พูดถูกเราไม่ควรทำให้ตัวเองวุ่นวายเฉินฝานถึงจะน่ากลัวเขาก็ไม่กล้าเข้ามาในออสเตรเลียง่ายๆมิฉะนั้นขีปนาวุธของแต่ละประเทศที่เราควบคุมจะยิงทันทีเราอาจฆ่าเขาไม่ได้แต่ทำลายสันติภาพของโลกได้เดี๋ยวให้คนไปติดต่อมังกรหัวหน้าของเซี่ยกัวทันทีบอกเขาว่าถ้าไม่อยากให้เกิดสงครามครั้งที่3ก็ให้ขัดขวางเฉินฝานไว้ให้ข้าเขากล้าข้ามพรมแดนของเซี่ยกัวเมื่อไหร่เราจะเริ่มโจมตีมังกรพิทักษ์บอกว่าเป็นเทพพิทักษ์ของเซี่ยกัวถึงเวลาทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วเอาล่ะเลิกกันก่อนเถอะกลับไปคิดหาวิธีดีๆกันต่อกลุ่มคนมีสีหน้าไร้หนทางสมาพันธ์ที่ไร้เทียมทานในโลกกลับถูกคนคนเดียวบีบให้ต้องใช้วิธีข่มขู่การตายพร้อมกันแบบนี้แสดงว่าคนผู้นั้นน่ากลัวเกินไปประธานลาก่อนขอให้ฝันดีผู้บริหารระดับสูงที่เหลือคารวะอย่างนอบน้อมร่างค่อยๆจางหายไปทีละคนหายไปจากที่นั้นผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้ล้วนเป็นภาพเสมือนตัวจริงยังกระจายอยู่ทั่วโลกพริบตาในห้องมืดเหลือเพียงชูเฟยและผู้อาวุโสใหญ่เมื่อไม่มีคนอื่นสีหน้าของทั้งสองก็มืดมนลงเขาจะไม่มาฆ่าเราจริงๆหรือผู้อาวุโสใหญ่หัวเราะเยาะตัวเองแม้แต่ตัวเองก็ไม่เชื่อสิ่งที่พูดเงามืดที่เฉินฝานทิ้งไว้ให้เขานั้นใหญ่เกินไปผู้ชายคนนั้นอยากทำอะไรไม่เคยมีอะไรที่ทำไม่ได้การข่มขู่มีประโยชน์หรือไม่นั้นมีแต่สวรรค์เท่านั้นที่รู้เจ้าจะเสียใจหรือชูเฟยกลับสงบลงหัวเราะเยาะว่าเมื่อก่อนถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงข้าจะ betray ตระกูลเฉินไปทำไมล้วนแต่พวกเจ้าเป็นคนทำให้ข้ากลัวตอนนี้เสียใจไปก็มีประโยชน์อะไรเรื่องเมื่อก่อนพูดยากในฐานะบุตรคนที่สองของตระกูลเฉินชูเฟย betray ได้อย่างไรหลายคนงงงวยเช่นลีเฉาเหรินคิดทั้งชีวิตก็ไม่เข้าใจที่จริงเมื่อก่อนเขาก็ถูกชักจูงก่ออาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ตอนนี้พูดไปมีประโยชน์อะไรเราเป็นตั๊กแตนบนเรือลำเดียวกันแล้วผู้อาวุโสใหญ่ยืนลุกขึ้นเดินไปที่ประตูช้าๆถ้าพวกเราตายกันหมดข้าก็คงอยู่ได้ไม่กี่วันตอนนี้อย่าว่าแต่บิงชิงตันชีซุยตันกินทุกวันเหมือนข้าวประโยชน์ก็ไม่มากแล้วแน่นอนข้าเองก็ไม่กลัวตายนักท้ายที่สุดคนที่อยู่ได้160 ปีมีสักกี่คนแต่ประธานถ้าเจ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างน้อยก็อยู่ได้อีก 5-60 ปีตายตอนนี้ก็เสียดายยาที่กินไปเปล่าๆประตูเปิดแสงแดดเจิดจ้าส่องเข้ามาชูเฟยยืนอยู่ระหว่างแสงและเงาใบหน้าถูกส่องสว่างสลับมืดสลับสว่างเขามีสีหน้าเคร่งขรึมข้าก็ไม่กลัวเขาไม่กล้าฆ่าข้าข้าได้เชื่อมต่อหัวใจของข้าเข้ากับคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่สะดุดถ้าข้าตายจะมีคนตามไปมากมายจะไม่เหงาผู้อาวุโสใหญ่หยุดฝีเท้าชั่วครู่ไม่หันกลับมา เดินออกไปอย่างสิ้นเชิง มีเสียงดังมาว่าเจ้าช่างบ้าคลั่งเช่นเคย ฮ่าฮ่าเมื่อก่อนถ้าไม่หยิ่งยโสขนาดนั้น จะตกหลุมพรางของเราได้อย่างไร ปังชูเฟยทุบถ้วยชาลงบนกำแพงอย่างแรง แรงกดดันจากเฉินฝานที่ให้เขานั้นมากเกินไป ปังปังเช้าวันรุ่งขึ้น สวัสดี อาจารย์มาถึงแล้วหรือ ดีดีข้าจะออกไปรับท่านเดี๋ยวนี้ เพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จ เฉิงชิงได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์หมาทันที เฉินฝานมีสีหน้าสงสัยอะไรกัน เฉิงชิงสวมเสื้อนอกพลางยิ้มขมขื่นว่าท่านปู่ทวดของอาลีมามา อาจารย์ม้าเคยพูดว่าท่านสนใจในงานเขียนของท่าน ปกติตัวหนังสือที่ท่านฝึกเขียนแล้วให้ข้าทิ้ง ฉันไม่กล้าทิ้งมัน เก็บไว้หมดเลย เขาอยากซื้อไป2-3ภาพ ข้าบอกให้เขาเลือกเวลามาเอง เฉินฝานยิ้มลึกลับว่าให้มาที่บ้านเลย เขาอาจจะไม่ได้มาซื้อตัวหนังสือ เจ้าไปถามดูก็รู้ เฉิงชิงร้องอ๋อ เดินไปเปิดประตูอย่างว่านอนสอนง่าย เมื่อเปิดประตู เธอถึงกับตะลึง นอกจากอาจารย์หมาที่นัดไว้ ยังมีคนอื่นอีกมากมายเสี่ยวมากัว ผู้บริหารเฮิงไทซูจงสือโซลี่ย่านโซจางอีเซียง จิงซีเฉียงจือกัว ล้วนเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อเสียง คนเหล่านี้เมื่อเห็นเฉิงชิง ตาต่างก็เป็นประกาย รีบเข้ามาทักทายสวัสดีคุณเฉิน มาเยือนโดยไม่บอกกล่าว ขออภัยด้วย พูดกัน7ปาก8คำ เฉิงชิงในตอนแรกตอบสนองไม่ทัน มองอาจารย์หมาแบบงงๆ แปลกใจถามอาจารย์หมาว่า พวกท่านทุกคนอยากซื้อตัวหนังสือของท่านปู่ทวดข้าหรือ อาจารย์หมาทันทีที่ปรากฏรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ ไม่เรื่องตัวหนังสือไม่รีบ วันนี้พวกเราอยากมากับเจ้า และท่านเฉินผู้เฒ่าคุยเรื่องยานพาหนะ พวกเราสนใจมาก เมื่อวานเฉินฝานเพิ่งเผยว่าอยากทำธุรกิจยาน วันนี้พวกเขาก็มาแล้ว พวกเขามีเงินมีช่องทางมีเครือข่าย ผลประโยชน์มหาศาลจากยานที่ไม่อาจจินตนาการได้ ไม่มีทางยอมแพ้แน่ ยิ่งไปกว่านั้น หากใช้โอกาสจากยานนี้ผูกสัมพันธ์กับเฉินฝาน อาจจะได้เปรียบคนอื่นในการวิจัยมันก่อน งั้นเข้ามาก่อนเถอะ ลังเลเล็กน้อย เฉิงชิงเชิญทุกคนเข้ามาในบ้าน เมื่อทุกคนเข้าไปในลานบ้าน เห็นเฉินฝานนั่งอยู่บนเก้าอี้ในสวนเล็ก พวกเขารีบเข้าไปทักทาย แสดงท่าทีเรียบร้อยกันทุกคน ไม่มีท่าทางของยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจเลย สวัสดีคุณเฉิน มาขัดจังหวะโดยพลการขออภัยด้วย เฉินฝานโบกมือ ขัดจังหวะคำพูดเกรงใจของพวกเขา ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาเพื่อยาน ถูกไหมทุกคนพยักหน้ากัน รู้ว่าเฉินฝานไม่ชอบพูดมา ตอนนี้พูดความคิดตัวเองตรงๆก็พอ อาจารย์หมากระแอมเบาๆแล้วกล่าวว่าท่านเฉินผู้เฒ่า คนฉลาดไม่พูดอ้อมค้อม ท่านมียานที่มหัศจรรย์แบบนี้ และเรามีแพลตฟอร์มค้าปลีกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ หากร่วมมือกันจะเปิดตลาดได้อย่างรวดเร็ว แต่คำแรกของเฉินฝานทำให้ทุกคนตะลึง ข้าจะเปิดประมูลสิทธิการขายยาน4ชนิด แบบสาธารณะ และแบ่งเป็นตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือ8ทิศการประมูล เช่นสิทธิการขายบิงชิงตันทางตะวันออก เช่นสิทธิการขายจื้อหุ้ยตันทางตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นต้น ยาน4ชนิดรวมประมูล 32 ครั้ง อายุสัญญาทั้งหมด1 ปี หลังประมูลสำเร็จข้าจะมอบสิทธิการขายในทิศนั้นของผลิตภัณฑ์นั้น ให้ผู้ที่เสนอราคาสูงสุดเต็มที่กำไรแบ่ง8 ต่อ 2 ต้นทุนของพวกเจ้าเองรับผิดชอบ อื้ออึงกลุ่มยักษ์ใหญ่ตื่นเต้นกันหมด ไม่ต้องคิดก็รู้ สิทธิการขายยาน 32 รายการนี้ คือป้ายทองในอนาคต สูงสุดไร้เทียมทาน เป็นสิ่งที่ต้องแย่งชิงมาให้ได้ หากมีพลังมากพอ ดีที่สุดคือกวาดเรียบทั้งหมด จะกลายเป็นผู้นำของชาติในพริบตา ได้รู้ข่าวนี้ก่อนใครเหล่ายักษ์ใหญ่ทนไม่ไหวแล้ว หลังพูดจบก็ล่ำลากันไป พวกเขาต้องรีบกลับไปเตรียมตัว อย่างแรก คือหาแผนที่โลกที่แม่นยำที่สุด ต้องใช้คาลิปเปอร์ที่ละเอียดที่สุด แบ่งโลกออกเป็น8 ส่วน คราวนี้ดีเลย ยังช่วยแก้ปัญหาโลกไปด้วย ศูนย์กลางของโลกคือประเทศไหน คำถามนี้ถกเถียงกันมาหลายร้อยปีไม่มีข้อยุติ วันนี้แก้ได้โดยบังเอิญ จากนี้ไปไม่ว่าประเทศไหน ต้องยอมรับ ศูนย์กลางของโลก คือคฤหาสน์แห่งนี้ที่มีพื้นที่แค่ 30 ไร่ เมื่อกลุ่มยักษ์ใหญ่เดินออกจากประตูก็งงอีกครั้ง พวกเขาถูกชายวัยกลางคนขวางไว้ ไปนั่งในรถให้เรียบร้อย สามารถแจ้งเตือนพวกเจ้าได้คนละครั้ง แจกคู่มือความลับให้พวกเขา ให้ท่องจำ ชายวัยกลางคนสวมชุดจงซานกล่าวอย่างเย็นชา ดวงตาส่องประกายจ้องไปที่ประตูใหญ่ของคฤหาสน์ไม่แม้แต่จะมองทุกคน ทัศนคติดูถูกมาก คำขอแปลกประหลาดยิ่งกว่า แต่หวางลาวและคนอื่นไม่กล้าพูดคำว่าไม่สักครึ่งคำ นั่งลงในรถของตัวเองอย่างว่านอนสอนง่าย ยังปิดหน้าต่างอย่างรู้เรื่อง เพราะหลังแต่ละคน มีทหารชั้นยอดติดอาวุธครบมือตามอยู่หลายนาย ต้องมีตัวอักษรเล็กๆสีทองระยิบระยับว่ากัวอันเทอร์จันลู่หลงอย่าค่ายินดีจากสวรรค์ หน่วยนี้มักอยู่ในตำนานเสมอ มีจริงหรือไม่ก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ แต่วันนี้ออกมาเจอกันจริงๆ ประตูใหญ่ถูกเปิดออกอีกครั้ง ชายวัยกลางคนก้าวเดินอย่างมั่นคง เพียงสองก้าวก็ยืนอยู่หน้าเฉินฝานแล้ว ฉากนี้ถ้ามีคนเห็น ต้องตะลึงจนอ้าปากค้างสงสัย ว่าตนเห็นผีหรือเปล่า ระยะทางหลายสิบเมตรเดินสองก้าวถึง ราวกับกระพริบได้ จากนั้น พลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งถูกปลดปล่อยที่หน้าประตูคฤหาสน์สวัสดีท่านผู้เฒ่า ข้าคือเซี่ยปัวเทพิทักษ์ ท่านเรียกข้าว่ามังกรหัวหน้าได้ ภาคต่อของปรมาจารย์ต้องใช้เวลาทำ ถ้าทนรอไม่ไหวย่านจู่ สามารถคลิกที่มุมซ้ายล่าง เพื่ออ่านนวนิยายฟรีจากชีเหมียว ค้นหาคุณปู่ระดับสูง อ่านตอนต่อไปสุดยอดก่อนใคร